สวัสดีครับ
จะลองเห็นคลัสเตอร์ใหม่ที่สสเขากำลังจะเขาปาร์ตี้กันแล้วไม่สวมแมสนะคะ
ที่ไหนนะ
เอ่อสสของพรรคพลังประชารัฐนะคะ ที่เขามีปาร์ตี้วันเกิดกันแล้วเขาไม่สวมแมสแล้วก็คนไปงานก็ไม่สวมกันหลายคน มีปาร์ตี้หลายคนด้วย น่าจะมีการเตือนอะไรหรือเปล่า
ไม่ถ้าเกิดเราตอน รับประทานอาหารหรืออะไร
ไม่ค่ะไม่
เราต้องดูดูรายละเอียดก่อนว่า
ภาพการร่วมงาน
ก่อนเข้าไปทำ เอ ที เค หรือเปล่าทุกคนฉีดวัคซีนแล้วหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าฉีดวัคซีนแล้วทำ เอ ที เค แล้วแล้วก็เป็นการ รวมกลุ่มกันใน คนใกล้ชิดที่เห็นหน้าเห็นตากันมันก็ มันก็โอเค
แต่ภาพที่ปรากฏออกมามันจะทำให้ประชาชนมองว่าขนาดเป็นสสเองก็ยังการ์ดตกแบบนี้อะค่ะ
อืม ถ้าเขาฉีดวัคซีนครบ เขา ทำ เอ ที เค ก่อนส่วนใหญ่เขาจะมีทำ เอ ที เค ก่อนเข้างาน
ก็ไม่ต้องสวมแมสได้
ระหว่างทานอาหารก็เหมือนเราไปรับประทานอาหารใน ร้านอาหารเนี่ย
แต่กรณีนี้ดูเหมือนไม่ใช่การรับประทานอาหารแต่เป็นการไปปาร์ตี้เสเฮฮากันเลย
ตอนตอนกินอาหารเราก็ไม่ ก็ถ้าอยู่ในพื้นที่ปิดแล้วก็ไม่ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น อะไร ขายบัตรขายตั๋วสาธารณะมันก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว ก็ต้องรับผิดชอบตัวเองกัน แต่ถ้าเขาฉีดวัคซีนแล้วอะไรแล้วอย่างที่บอกกันมันต้อง อยู่ด้วยความเข้าใจด้วยนะครับแต่ถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนมีคนไม่ฉีดวัคซีนเข้าไปอะไรเงี้ย นะแล้วก็แบบ ไม่มีมาไม่มี กินเหล้าเตกีล่าตบใส่มือกันบีบมะนาวใส่กันป้อนกันใช้แก้วเดียวอย่างเงี้ยไม่ได้อย่างงี้ผิดแต่ถ้าอยู่กันเนี่ยเหมือนเราอยู่อย่างเงี้ย มันก็ ก็ต้องค่อยๆผ่อนคลายออกไปเพราะสถานการณ์ มันก็ดีขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็คนก็ฉีดวัคซีนเพิ่มมากขึ้น
ถือเป็นการตัวตู่มองว่าเป็นการตัวอย่างของการย่อหย่อนของ
มันไม่ใช่ย่อหย่อนนี่ฮะ ถ้าถ้าด้วยข้อมูลเท่านี้นะ เราก็ต้องอย่างอย่างถ้าผมไปทานข้าวอะไรกับใครเนี่ย คนที่ถ้าคนไม่ฉีดวัคซีนมาผมก็ลุกก็แค่นั้นเอง เราก็ต้องรู้รู้รู้เรื่องกันและกันเราก็พยายามอย่างทุกวันนี้ถ้าเกิดเราไม่รู้จักใครเราก็ไม่ไม่ไปด้วย แต่ถ้าเกิดอยู่กับพวกกัน อย่าง สมมติเชิญ เพื่อนร่วมงาน สิบกว่าคนมาหารือมาทำงานกันอะไรเงี้ยทานข้าวกันตอนทานข้าวมันก็ใส่หน้ากากไม่ได้ แต่ว่าทุกคนฉีดวัคซีนแล้ว ทุกคนทำ เอ ที เค แล้วอะไรเป็นต้น
แต่ว่าหลายคนก็
อย่า อย่าไปจับเรื่องเล็กๆน้อยๆ
หลายคนก็ยังห่วงอย่างตัวอย่างที่ยุโรปว่าฉีดวัคซีนแล้ว ยังยังพอถอดแมสมันก็มีคลัสเตอร์ใหม่ขึ้นมาอันนี้เราไม่กังวล
ถ่ายอยู่ ที่ยุโรป
อย่างนี้งานปาร์ตี้พักพวกก็เปิดไหม เพราะคนรู้จัก
ตอนรับประทานข้าว เขาก็ เอ ที เค ทุกคน นะครับ แล้วก็คนที่ไปด้วยก็ต้องแสดง มี ที่แสดงว่าได้รับวัคซีนกันครบแล้วส่วนใหญ่สามเข็มแล้วนี่นะ ถ้าเรารับวัคซีนแล้ว นะครับเติมภูมิแล้วอะไรแล้วนะแล้วเรายังไม่ เรายังทำเราเรายังไม่ไม่ เดินไปข้างหน้ามันก็ มันก็จะเสียโอกาสหลายๆอย่างนะ
ท่านรองคะการผ่อนคลายให้ผับบาร์หรือว่าสถานบันเทิงช่วงนี้ตกลงมันจะเป็นช่วงไหนกันแน่ระหว่างก่อนปีใหม่กับหลังปีใหม่
เดี๋ยวต้องหารือในสบคเพราะเราต้องฟัง หลายๆฝ่ายนะครับ
จะฟังปัจจัยอะไรเป็นหลักคะ
ก็ความเสี่ยง อย่าง เราก็ต้องดูว่าโควิดเนี่ยมันติดจากตรงไหนถ้าก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นจะไปเปิดอะไรเนี่ยอย่างกระทรวงสาธารณสุขไม่มีปัญหาแล้วครับอยากจะให้ทุกอย่างได้เปิด ผ่อนคลายให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ว่าก็ขอให้ ร่วมมือ กับมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขได้ กำหนดไว้ด้วย โควิด free setting ทำกันแค่ไหนทำกันหรือยังทุกวันนี้เข้าไปตามภัตตาคารตามร้านตามสถาน ที่ต่างๆเนี่ยที่ต้องกำหนดให้มีโควิด free setting เนี่ย ทำกันครบหรือยังพนักงานฉีดวัคซีนครบไหมแม่ครัวพ่อครัวคนล้างจาน บริกร นะครับคนเปิดประตู ยาม เจ้าหน้าที่รปภ.นะครับหรือแม้กระทั่งลูกค้าที่เข้าไปเนี่ย ก็ต้องแสดง เอ ที เค ในบางกรณีหรือว่ามีวัคซีนหมอพร้อมโชว์ให้เห็นว่าได้รับวัคซีนแล้วอะไรแล้วเนี่ยทำกันหรือยังถ้าทำกันตรงนี้พร้อมปุ๊บ ผมผมก็คิดว่าทางสบคก็คงไม่มีปัญหาอะไรแต่ต้องทำให้พร้อมก่อนตอนนี้มันยังไม่พร้อมไง ผมถึงต้องบอกว่าต้อง ให้คนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนมาเร่งรับวัคซีนเร็วๆวันนี้วันนี้ วันนี้ประเด็นของวัคซีนมันไม่ใช่ปัญหาเลยมันไม่ได้ขาดแคลน สามารถมารับได้เลยนะครับ
เห็นว่ามีบางส่วนที่อยาก อยากจะให้เปิดช่วงกลางเดือนธันวานี้เพื่อรับเทศกาลปีใหม่
ก็ ทุก ทุกอย่าง ก็ต้องอยู่ที่ การประเมินเรื่องความปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs>
ครับ โอ้ตัง